เปิดประวัติสุดยอดวัตถุมงคลของวัดถ้ำเมืองนะ กับหลวงตาม้าไม้แกะ ตำนานสิ่งมงคลวัดถ้ำเมืองนะกับสุดยอดสิ่งมงคลที่หลายคนพูดถึงและตามหาในตอนนี้ที่ฮือฮาและสร้างประสบการณ์หมดภายในพริบตาราคาพุ่งทะยานจากประสบการณ์ที่ชัดเจนเนื้อหาที่ชัดเจน ชุดบูชาประกอบด้วยไม้ครูพระเหนือพรหมและพระจักรพรรดิและสุดท้ายก็คือหลวงตาไม้แกะ สามสัญลักษณ์มงคลแห่งวัดถ้ำเมืองนะ เป็นที่สุดแห่งตำนานสิ่งมงคลวัดถ้ำเมืองนะสุดยอดแห่งพลังงานและความอาถรรพ์ของธาตุกายสิทธิ์ความงดงามที่ทรงพลังด้วยพลังจักรพรรดิหลวงตาอสุนีบาทสร้างด้วยไม้ฟ้าผ่าส่วนที่อาถรรพ์ที่สุดที่ฤาษีนำมาถวายหลวงตาสุดยอดแห่งพลังงานจากธรรมชาติตามความเชื่อถือว่าเป็นของทนสิทธิ์กลับร้ายกลายเป็นดีแก้อาถรรพ์สิ่งที่ไม่ดีได้ทุกชนิดควบคุมธาตุควบคุมจิต ด้วยจิตศรัทธาต่อครูบาอาจารย์นำมาแปรเปลี่ยนแกะเป็นหลวงตาม้าไม้แกะอัศนีบาทงดงามทรงพลังด้วยลักษณะบารมีรวมแห่งหลวงปู่และหลวงตา ใต้ฐานบรรจุเกศาหลวงตาและผงมหาจักรพรรดิเป็นฐานเนื้อเงินแท้ดวงมหาจักรพรรดิหนุนดวงรุ่นนี้ดวงดีตลอดเพราะเป็นดวงมหาจักรพรรดิปิดความจน หลวงตาอธิษฐานเต็มกำลังเป็นทั้งบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์รวมบารมีสามโลกธาตุพลังอนันตจักรวาลบารมีรวมจักรพรรดิ หลวงตาจารย์ทั้งหมดสามจุดบรรจุพลังไตรสรณคมประทับมีหมายเลขทุกองค์ชัดเจนไม่มีการสร้างเพิ่มสร้างเพียงหนึ่งร้อยสามองค์เท่านั้นถามว่าทำไมสร้างน้อยเพราะสร้างได้ตามจำนวนของทนสิทธิ์ที่มี ไม่มีสร้างเพิ่มแค่ไหนแค่นั้นสุดแล้วแต่บุญบารมีเป็นอีกลุ่มที่หลายคนอยากจะได้แล้วตามหากันมากยังไม่ได้ร่วมทำบุญคนก็ไปไล่ตามหากันแล้วหลวงตาบอกลุ่มนี้อีกหน่อยราคาแพงเพราะพลังงานดีมีจำนวนน้อยชัดเจนด้วยพลังงานและรูปลักษณ์ ที่สำคัญชัดเจนด้วยพลังงานไม่มีนิทานคนที่ศึกษาเรื่องพลังงานจับแล้วขนลุกถึงรูขุมขนนำภาพถ่ายมาให้ดูเล่นๆเพื่อให้เห็นอำนาจแห่งบารมีจักรพรรดิแห่งรุ่นนี้ รุ่นนี้พิเศษจริงๆมีเพียงร้อยสามองเท่านั้นสิ่งมงคลวัดถ้ำเมืองนะหลวงตาโดยตรงมาตรฐานวัดถ้ำเมืองนะที่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วยรูปลักษณ์ด้านหน้าเป็นหลวงตาม้าใต้ฐานเป็นดวงมหาจักรพรรดิและใต้ฐานยังอุดเกศาหลวงตาม้าอีกด้วย พระรุ่นนี้จึงทรงคุณค่าน่าเก็บรักษาไว้กับตัว เพื่อความเป็นสิริมงคลและเสมือนได้น้อมจิตรับพรจากหลวงปู่ดูหลวงตาม้าและยังเสริมกำลังใจในการน้อมรับสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตอีกด้วย สำหรับประวัติวัตถุมงคลของวัดถ้ำเมืองนะก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของทางเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ